บางคนเวลามีอำนาจมาก มีทรัพย์สินเงินทองมากๆ เวลาจะสวดมนต์นะ มักจะสวดว่าสตังสรณังคัจฉามิ เป็นคนใจบอด หลงเอาสิ่งสมมุติมาเป็นนาย บ้านไหนมีนาสองเมือง มีเมืองสองเจ้า มีบ่าวสองนาย มักจะมีกิเลสมาคอยกัดเซาะชีวิตอยู่ตลอดเวลา หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ ทำให้สูญเสียความสงบมากกว่าคนจน ชีวิตนี้ เมื่อดูเล่นๆ มันก็เหมือนเป็นของเล่นๆ แต่ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ย ตามที่เขาสมมุติ เป็นไปตามบทบาทที่เขาจ้างมาให้แสดง เช่นการแสดงละคร การแสดงภาพยนตร์ การแสดงลิเก แสดงจริงไปตามที่ผู้กำกับเขามอบหมายสมมุติบทบาทให้ แต่ถ้าการแสดงตีบทบาทแตกเหมือนจริง คนดูก็ร้องไห้ตาม เสียทั้งเงิน เสียทั้งน้ำตา เสียทั้งเวลา แต่ถ้าชีวิตจริงเป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คือ เกิด แก่เจ็บ ตาย เป็นของที่มีจริง อันนี้ถ้าเราปฏิบัติตามได้ กิเลสมันก็จะหมดไป ปฏิบัติตามหน้าที่ให้มันถูกต้อง ตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคลนะ ก็ถือว่าดีมากแล้ว โลกนี้ มีจิตเป็นตัวนำ มีจิตเป็นตัวทำให้ขยับเขยื้อน โลกทั้งหมด เป็นไปตามอำนาจของธรรม อันเดียวคือจิต นี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้า จบไปแล้วนะ